ก่อนหน้านี้น็อต วิศรุตนักธุรกิจหมื่นล้าน สามีของดาราซุปตา ชื่อดังอย่างชมพู่อารยา เจอข่าวลือสามีนางเอกดังมีบ้านเล็กบ้านน้อย สามีของดาราคนนี้ดังมากหล่อมาก ส่วนบ้านเล็กเป็นสาวน้อยที่เพียบพร้อม สามีของดาราคนนี้หลงมาก ข้อมูลที่รับมาบอกว่าสามีพาสาวขึ้นคอนโด และยังเน้นย้ำเรื่องเอียงซ้าย ทำเอาดาราสาวแทนธนัชชาถูกโยง เหตุมีคนสังเกตเห็นน็อตมักกดไลค์ภาพของแทนในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ ก่อนต้นสังกัดและคนใกล้ชิด จะออกมาช่วยชี้แจงว่ารู้จักกันมานานแล้ว ในฐานะลูกจ้างที่ฟิตเนส ต่อมาชมพู่อารยาออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่าก็ไม่ใช่แล้วไง ไม่มีใครชอบให้ใครมาแตะครอบครัว เราก็ให้คุณค่าเป็นอันดับหนึ่ง คงไม่ได้ถึงกับจ้าอะไรก็ได้ เกิดขึ้นกับใครก็ไม่มีใครชอบ ถามว่าคุยไหมก็คุย แต่ไม่ใช่ลักษณะว่ามันเป็นใคร แต่ถามว่าใครทำอะไร ถามว่างงไหม ถูกโยง เราผิดหวังมากกว่า เรารู้สึกว่าเราไม่เคยรังแกใคร กับแทนธนัชชาไม่ได้คุย เพราะไม่ได้ถึงจุดที่ต้องไปเคลียร์ เพราะเรารู้เหตุผลเลยไม่ต้องคุยกัน เพราะเดือดร้อนก็เดือดร้อนทุกคน คุณน็อตก็ถามความรู้สึกเรา แล้วแต่เราว่าจะยังไง ถ้าไม่รู้สึกอะไรก็คงบอกว่าโกหก เพราะมีข่าวมันคือสังคม พอคนมองเข้ามาเราไม่สามารถห้ามอะไรใครไม่ได้ ไม่สามารถทำให้ทุกคนคิดเหมือนที่เราคิด เราอยู่ในวงการเรารู้อยู่แล้ว เราต้องปล่อย เราอยู่ของเราดีๆ ทำไมถึงเกิดขึ้น เราไม่ต้องไปถามหาก็คงมีคนบอก ลูกยังเด็กมาก คงยังไม่รู้เรื่องอะไร ขอบคุณทุกคนที่รักครอบครัวเรา เราซาบซึ้งจริงๆ ถ้าพูดไปเหมือนออกตัวแทนผู้ชาย เราไม่รู้สึกว่าเราต้องออกมาพูดว่าเขาเป็นแบบนี้ ซึ่งคุณน็อตก็ไม่ได้สนใจว่าคนจะมองเขายังไง ก็ไม่ใช่ที่เราต้องออกมาอธิบาย ถามว่าอะไรทำให้เรามั่นใจ เพราะเรารู้จัก เรามีภาพบางอย่างร่วมกัน ซึ่งมันไม่ควรที่ต้องถูกทำลายเพราะเรื่องนี้ เพราะเรามีอะไรที่ทำด้วยกัน ขณะที่ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของโพลิพัทได้มีการโพสต์คลิปบางช่วงบางตอนของการพูดคุยระหว่างน็อตชมพู่ในรายการสามแซ่บ โดยมีทางด้านของสาวแอปทักษอรรับหน้าที่เป็นพิธีกร พาไปบุกชมอาณาจักรธุรกิจสายไฟของน็อตวิศรุต ซึ่งในคลิปดังกล่าวทั้งสามคนได้มีการพูดถึงประเด็นข่าวดราม่าที่เกิดขึ้น เริ่มที่ชมพู่อารยามีการเผยก่อนว่า คนที่เขาทำอย่างนี้กับเรา เขาทำทำไม น่าจะเป็นจุดนี้มากกว่าที่เรารู้สึก เพราะว่าเราเองไม่เคยทำร้ายใคร ชมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา คนเราเวลามีคนเข้ามาแตะครอบครัวเรา และเฉพาะอย่างยิ่ง เราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัว พอมีคนมาแตะเราตรงนี้เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน จึงแม้ใครจะมองว่าเอ้ย เราลอยตัวเหนือดราม่านะ แต่ว่าใครมาแตะบ้านเรา เราก็ไม่ชอบหรอก ด้านของน็อตวิศรุตก็เปิดใจว่า เวลามีข่าวแคร์ที่สุดคือตัวภรรยาของเรา อย่างข่าวนี้พี่ใช้เวลาเคลียร์แค่หนึ่งนาที จบแล้ว พี่โทรหาตัวของแฟนน้องเขาจบเลย จริงๆอย่างที่บอกว่าเราแคร์ที่สุดคือภรรยาของเราคนในบ้านเรา ครอบครัวเรา ตรงนี้จบ เราไม่ติดใจอะไรแล้ว เราเป็นสามีซุปตา แต่ผมไม่ใช่คนวงการบันเทิง ถามว่าโซเชียลมีผลต่ออาชีพการงานผมไหม ตอบได้เลยว่าไม่มี ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและชื่นชมครอบครัวของชมพู่อารยา และน็อตวิศรุตกันอย่างล้นหลาม
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ